ไฟออกหูแน่ค่ะ
นรกแตกเลย
ค่ะ
สูตรนี้อย่าหอมมากเลยครับ
ตะไคร้ซอยพริกไทยอ่อนลงไปเลยนะคะวันนี้คุณยายจะไม่เติมน้ำเลยนะคะคุณยายจะเอาแห้งๆเลยค่ะ
สีสันนรกแตกเลยนะครับเนี่ย
<laughs> เราใส่ไปเลยขอบกระทะนี่ค่ะนี่
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็พบเจอกันวันฝนตกนะครับคุณผู้ชมดูฝน
ฝนตกแรงมาก
อันนี้ว่ายังไม่ถ่ายแล้วครับเพราะว่ามันเสียงมันแรงเกิน
ค่ะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเปิดโหมดเสียงตัดเสียงรบกวนให้คุณผู้ชม1ครั้งนะครับ
ค่ะ
นี่ฮัลโหล test ฮัลโหล test โอเคนะครับ
<laughs>
มันได้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเผื่อได้ยินเสียงผมกับแม่นะครับ
ค่ะ
นี่วันนี้
ว่าจะไม่ทำแล้วแต่ก็อยากทำนะคะท่านผู้ชม
อุ้ยเม
มีเมนูเด็ดๆ
ทำอะไรอ่ะ
วันนี้คุณยายจะคั่วหมูสับนรกแตกให้ท่านผู้ชม
โอ้โห
ดูนะคะรับรองได้ไฟออกหูแน่ค่ะ
นรกแตกเลย
ค่ะไฟออกหูแน่ค่ะ
เนี่ย คุณผู้ชมดูวันฝนตกอย่างนี้นะครับอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยแม่หาของเผ็ดร้อนมากิน
ค่ะ ใช่ค่ะทำแล้วก็ราดข้าวกินร้อนๆนะคะอร่อยมาก ค่ะ
มา
นี่
มีอะไรมั่ง
ก็จะมีหมูสับอันนี้300 กรัมนะคะ3 ขีดเท่ากับ3 ขีดน้ำมันหมู2 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส1 ช้อนชาน้ำปลา2 ช้อนโต๊ะจะมีน้ำตาลครึ่งช้อนชานะคะ
ครับ
ตัดเค็มนิดหน่อยพริกมันของคุณยาย2 เม็ดสีเขียวสีแดงแล้วก็จะมีตะไคร้ซอย พริกไทยอ่อนนะคะ อันนี้ใบยี่หร่าของคุณยายได้มานิดหน่อยเพราะว่าฝนมันตกแล้วพอดีปลูกไว้มันกำลังแตกนะคะก็เลยไปเด็ดมาได้หน่อยเดียว
โอ้เพิ่มความเผ็ดร้อนครับ
<laughs> ค่ะแล้วก็จะมีกระเทียมถ้าท่านผู้ชมชอบมากชอบน้อยนะคะแล้วก็พริกแห้งพริกแห้งก็จะมีพริกขี้หนูเม็ดเล็กนิดหน่อยแล้วก็จะมีพริกเม็ดใหญ่4 เม็ดนะคะนี่ความเผ็ดร้อน
เม็ดเล็กเม็ดเล็กนี่ประมาณ 3-4 เม็ดนี่นะครับ
ค่ะนี่ค่ะ 3-4 เม็ดเล็กๆนี้นะคะ ไปค่ะ
โอ้โห นรกแตกครับคุณผู้ชม
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตำพริกกันก่อนนะคะ
ครับ
นี่มาค่ะ
พริกลงไปก่อนเลยนะครับ
ค่ะ พริกคุณยายล้างมาแล้วนะคะ นี่ค่ะพริกยายก็ได้ประมาณนี้นะคะ ยายก็จะใส่กระเทียมไปเลย
กระเทียมครับ
นี่ค่ะยายจะพอแล้วนะคะไม่ต้องเอาแหลกมากนะคะเพื่อเราจะได้
กัดโดนนะ
เวลาเรากินอ่ะใช่ได้กัดโดนพริกด้วยนะคะนะคะพริกยายได้แล้วนะคะเรามาเปิดแก๊สกันเลยค่ะทีนี้
นี่ครับ เปิดแก๊สกันเลยครับผม ฝนตกชุ่มฉ่ำครับคุณผู้ชม
<laughs> ถ้ายายร้อนแล้วนะคะน้ำมันใส่ไปเลย นี่ค่ะ
น้ำมันครับ วันนี้ไฟแรงเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ พริกของยายลงได้เลยค่ะ
พริกกระเทียมที่เราตำเมื่อกี้ครับ
ค่ะ
วันนี้เมนูง่ายๆครับ จับผัดเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ
สูตรนี้จะหอมมากเลยครับ เพราะว่า
สุกแล้วนะคะ
มีเม็ดพริกไทยด้วยนะครับ
ค่ะมาค่ะหมูลงเลยนะคะ
ผัดกันชั่วช้าชั่วช้าได้เลยนะครับ
วันนี้คุณยายจะไม่เติมน้ำเลยนะคะคุณยายจะเอาแห้งๆเลยค่ะ ต้องคั่วเขาให้แห้งเลยค่ะ
ผัดแห้ง
หมูของยายสุกแล้วนะคะนี่ เราจะคั่วไปดิ สักพักก่อนนี่ค่ะ เราก็จะใส่ พริก ตะไคร้ซอยพริกไทยอ่อนลงไปเลยนะคะ
โอ้ใช้ตะไคร้ด้วยนะวันนี้
ค่ะ
เนี่ยเพิ่มความหอมนะครับ
ค่ะ
ต้องใช้เครื่องพวกนี้คุณผู้ชม
น้ำตาลนะคะ
ตาลทรายครับ
ผงปรุงรสค่ะ
สีสันนรกแตกเลยนะครับเนี่ย
<laughs> คุณยายจามน้ำมูกไหลด้วยค่ะฉุนพริก
กลิ่นแบบฉุนจริงๆครับคุณผู้ชม ผมนี่กั้นไอเลยครับ
<laughs>
กั้นจามเลย
นี่ค่ะ น้ำปลานะคะเราใส่ไปเลยขอบกระทะนี่ค่ะนี่จะได้กลิ่นหอมของน้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราคั่วให้เขาแห้งหน่อย
แล้วก็ใบยี่หร่านี่ก็ใส่พอดีพอดีนะครับคุณผู้ชม
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าใส่เยอะเนี่ยโอ้โห ฉุน
ถ้าท่านผู้ชมชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกมากเลยนะคะฝนเริ่มตกแรงเลยค่ะ
ตอนนี้ตกแรงมากเลยครับ แล้วก็ใบยี่หร่าเนี่ยถ้าเกิดว่า ไม่มีนะครับใช้เป็นใบกะเพราก็ได้
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ใช้ใบกะเพราได้เลยนะคะ อันนี้คุณยายเพิ่งจะปลูกค่ะเริ่มแตก
ถ้าเป็นยี่หร่าคุณผู้ชมใส่พอดีพอดีนะครับ
ใช่ค่ะ
มันจะแบบ
หอมหอมเขาจะหอมต่อใบกะเพรานะคะ
หอม แล้วก็จะร้อนมากเลยนะครับ โหน่ากินนะครับเนี่ยผัดไปสักพักนึงเริ่มแห้งแล้วครับคุณผู้ชม
ค่ะ นี่ค่ะยายใส่ใบยี่หร่าลงไปแล้วนะคะนี่ค่ะ
โอ้โห เหมาะกับวันฝนตกนี้จริงๆ
เนี่ยค่ะราดข้าวคนละจานเรียบร้อยเลยนะคะ
เรียบร้อยครับ
ค่ะเสร็จแล้วนะคะ อย่าปิดแก๊สแล้วค่ะ
มาครับ
มาค่ะลงจานกันเลยนะคะนี่ค่ะ
โอ้คุณผู้ชมขออภัยเสียงฝนด้วยนะครับตอนนี้แรงมาก
ค่ะ ตกแรงมากเลยนะคะ
โอ้น่ากินน่ากินครับ
คุณยายทำกับข้าวแข่งสายฝนเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> นี่ค่ะ หอมๆเลยค่ะ
นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศตอนนี้
เรียบร้อย
ดู
ตกแรงมาก
ทางโน้น แรงมากเลยนะครับ อ๋อ แรงจริงครับ นี่กับข้าวเราครับ เรียบร้อยเลยครับผม
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
หมูสับคั่วนรกแตกสูตรของแม่นะครับนรกแตกครับคุณผู้ชม
<laughs> มาค่ะตามสายฝนเลยนะคะนรกแตก
นี่วันนี้เอาข้าวมาด้วยนะครับ
นี่ค่ะ คุณยายราดข้าวนิดหน่อยนะคะ ว้าวมา
วันนี้
คุณยายจะลองชิมเปล่าๆก่อนนะคะ
เมนูอย่างนี้ต้องมีข้าวสักหน่อยนะครับ ยังไงสมชื่อไหม
นรกแตกสมชื่อเลยค่ะขึ้นหูแน่เลยค่ะ
โอ้โห
แต่ต้องคลุกข้าวนะคะถึงจะอร่อย
เนี่ยคุณผู้ชม
แซ่บๆแบบนี้นะคะ
เนี่ยเวลาแม่กินข้าวนะแม่จะชอบคุกคุกคุกอย่างนี้นะครับ
นี่ คุณยายชอบคลุกแบบนี้เลย
ความอร่อย ผมว่า ฉุนขนาดเนี้ยเวลาเราผัดอะไรนะคุณผู้ชม แล้วก็มีไอมีจามเนี่ยโอ้โห
ใช่ใช่ อร่อยมากค่ะท่านผู้ชมรสชาติ แต่ความเผ็ดนี่ แล้วก็หอมใบยี่หร่าด้วยนะคะ
มาผมชิมมั่งครับ
หอม มาค่ะ
มาครับคุณผู้ชมมันจะนรกแตกสักแค่ไหนนะครับ
ใช่ค่ะ น้ำลายไหลแน่
วันนี้เสียงฝนทำเลยนะครับ
ค่ะ เสียงฝนจะดังหน่อยนะคะท่านผู้ชม
ยังไงก็มาเจอกันครับ <laughs> นะครับ
อร่อย รับรองได้แม่กุ้งกินนิดเดียวเพราะแม่กุ้งไม่กินเผ็ด
ถึงหูจริงๆ
ใช่ค่ะอร่อยแต่อร่อยมากเลยนะคะ อร่อยจริงอ่ะ
ได้กลิ่นตะไคร้แล้วก็ เม็ดพริกไทยอ่ะ
ใช่
ดีมากเลยครับ
สามกลิ่นนี่เขาโดดเด่นอยู่แล้วเม็ดพริกไทยอ่อน
อืม
ตะไคร้แล้วก็ใบยี่หร่า
อืม
อร่อยมาก
นี่คลุกข้าวอย่างนี้เลยครับวันนี้เอาข้าวมาด้วยครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ครับ
อร่อยมาก
แซ่บจริงแม่ ยิ่งคลุกข้าวอย่างเงี้ย
นี่นะคะท่านผู้ชม เราไม่มีอะไรวันไหนอะ เราทำแบบนี้เลยค่ะใช้พริกแห้งนะคะกับกระเทียมตำ ถ้าเกิดได้พริกแห้งมันจะหอมกว่าพริกสดนะคะมันจะหอมแตกต่างกัน
บางทีกินกะเพราเบื่อนะ
ใช่ใช่
ทำเมนูอย่างนี้มั่งครับ
อร่อย แล้วก็หอมตะไคร้ซอย
มันเหมือนเราเพิ่มวัตถุดิบไปนิดหน่อย
ใช่ เราเพิ่มตะไคร้กับ เม็ดไทยอ่อน แล้วเราก็ใส่ใบยี่หร่าถ้าใบยี่หร่าเยอะกว่านี้ก็จะหอมกว่านี้นะคะอันนี้ มันเพิ่งจะแตกค่ะคุณยายเอามาปลูกไว้
แซ่บมากครับ
โอ้
สมชื่อนรกแตก แล้วกินวันฝนตกเงี้ยคุณผู้ชม
ยาย ใช่ใช่ค่ะยายเผ็ดมากแล้ว เผ็ดขึ้นหูแล้ว
อร่อยครับ
แต่ถ้าใครชอบเผ็ดมากกว่านี้ก็เอาได้อีกนะคะเพราะบางคนอ่ะเขาก็ชอบกินเผ็ดเยอะๆอย่างส้มตำบางคนเขาใส่พริกเป็นกำ เราใส่3 เม็ดเราก็เผ็ดแล้ว
ใช่ บ้านนี้ 2-3 เม็ด
ค่ะ2 เม็ด เต็มที่3 เม็ด ถ้ายิ่งตานะก้นครกเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ
ไม่เอา กุ้งทอดยักษ์
โอ้โหจะเอากุ้งทอดยักษ์
เติมมาครับ
ค่ะ
ลองมาทำกันดูครับคุณผู้ชม
ค่ะ
เผ็ดร้อน
ค่ะ อร่อยมาก
โห
ฝ
ร้อนเลย
นก็ตกแรงนะคะ
ลูกสั่งเสร็จแล้ว สั่งพรุ่งนี้ก็คือปลาหมึกย่าง
ครับ ฝนก็ตกแรงมากเลยครับโอ้โห แซ่บ
แซ่บมากค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมเหงื่อไหลร้อนเลยครับ
<laughs>
แต่ครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เบื่อกะเพราลองมาทำอย่างนี้บ้างครับคุณผู้ชม
อร่อย
อร่อยสุดยอด
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะวันนี้ คั่วหมูสับนรกแตกของคุณยายแสนอร่อยนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราครับเป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าท่านไหนอยากสนับสนุนช่องขึ้นไปอีกนะครับกด Super Thanks เข้ามาได้ครับผม
ค่ะ